Guten Tag กับผู้การทุกท่านครับผมตอนนี้เราอยู่บนเรือ
<laughs> 大大大大好きな指揮官のために、
Blücher นะผมเล่นโดย HardtobLam นะ
私ブリューヒャー、ただいま着任。
อ่ะที่รายชื่อห้องก่อนนะห้องนี้ก็ tier 7 ถึง 9 ครับผม เรือ ดำน้ำฝั่งละ1เรือ พิฆาตฝั่งละ4เรือลาดตระเวนฝั่งละ2แล้วก็เรือประจัญบานฝั่งละ5นะครับผม พูดข้อดีก่อนยังไม่ได้ต่อสู้เนาะพูดข้อดีก็ลำนี้ก็เหมือนกับพวก Clipper นะครับก็พี่ตัวเองแล้วก็เหมือนกับ ออยเกนก็อย่างน้องนะก็ก้ำกึ่งนะครับ ข้อดีของ Blücher เลยก็คือมี ตัว heal เพิ่มขึ้น1ชาร์จอยู่แล้วนะครับผมคือ base มีอยู่4อยู่แล้วก็เลยดีมากๆนะครับ แล้วก็มี Engine Boost อีกรวมถึงการหันหางเสือเนี่ยที่เร็วเทียบเท่ากับ ตอนที่ ออยเกนอัป เกรดโมดูลในสล็อตที่4ที่หันหางเสือเร็วครับผม คือเท่ากัน เร็วกว่าด้วยซ้ำเร็วกว่าประมาณ 0.2 วินะ อันนี้ก็เลยแค่ ใช้อัตราเร่งเพิ่มขึ้น 50% อย่างเงี้ยก็ถือว่า เหลือๆแล้ว แล้วก็ข้อดีที่จุดขายเลยก็คือเรื่อง AP ครับผมลูกกระสุน AP ของ Blücher เนี่ยคือลด การกระดอนนะผมแล้วก็เพิ่มอัตราการเจาะเกราะเข้าไปนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากแค่เพิ่มโอกาสการทำ damage ด้วย AP ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเกราะเนี่ย เกราะตรงเบ็ดเนี่ยจะมีอีก1ชั้นหนึ่งนะไม่ได้เหมือนกับของออยเกนนะครับออยเกนจะมีเบ็ดแล้วก็ Citadel แต่คราวนี้จะมีเบ็ดอยู่2ชั้นนะครับซึ่งเหมือนกับ Clipper นั่นเองนะ ประมาณนี้ข้อเสีย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะ detect เนี่ย น้อยกว่าออยเกนอีกด้วยนะ ส่วนข้อเสียครับก็ damage per mil ถือว่าน้อยเนาะแล้วก็ HE damage ลูกกระสุน HE นะก็ถือว่าน้อยนะครับ ก็เท่าที่ผมคิดนี่ประมาณนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมีปัญหาคือขาดเรื่อง damage เนี่ยเมื่อถ้าหากไม่มีมุมยิงหรือทำไม่ได้เลยก็คือก็ damage ก็หายไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้เป้าเป็นโคโรโดนะแล้วก็ยิงไปก่อนนะผม โดยที่ผมเดินหน้าขึ้นมาแล้วก็ จัดตำแหน่งเรือให้หันหัวเรือออกแล้วค่อยๆถอยเรือเข้าเล่นไปเรื่อยๆนะ ก็การในกรณีที่มีปัญหานะ เจอ L20 นะครับอยู่ข้างหน้าตรงนั้นปล่อยไปก่อน ยิงได้นะแต่ ยังไม่ค่อย work ปลายช็อตไปครับ Engine Boost แล้วก็ถอยหลังเรื่อยๆนะ กด Hydro Check นะ เห็น L20 นะครับ อยู่ผิวน้ำครับผม L20 นะ เราก็ได้เป้าไง ยิงโคโลโดไปเรื่อยๆนะ ด้วย HE ไปก่อนนะครับ ระยะไกลๆผมอยากแปะด้วย HE ก่อน เพราะว่ามัน โอกาสการเจาะเกราะก็จะน้อยลงนะครับ เมื่ออยู่ในระยะไกลๆ ก็ได้ประมาณนี้ก่อน damage ไม่เยอะครับ อย่างที่เห็นเลย ไฟก็ไม่ได้แปะไม่ติดด้วย คือ signal ผมใส่มานะ ส่วน skill กัปตันนี่ไม่ได้ใส่ไว้นะ อย่างที่เห็นนะครับ ก็หวังว่าจะแปะไฟแบบติดไฟสัก ribbon 2 ribbon บ้าง ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ติดเลยนะครับ โอเค หันหัวเรือกลับมาแล้วก็เดินหน้าต่อครับผม เข้ามาสู้นะ ซึ่งข้างหน้าเรานี้ไม่เหลือใครแล้วเนาะ คือมันก็เหลือแหละ ไม่ใช่ว่าไม่เหลือ แต่ว่ามัน ไม่ได้หนักหนาอะไรครับ อากิสกิเดินหน้าขึ้นไป หวังจะเจอ L20 แล้วก็ เก็บเขาไปเนาะ และอากิสกิเลือดมีเพียงแค่ 18,700 แสดงว่า ไม่ได้ใส่สัญญาณกับฮุก A นะครับ ตรงนั้นนะครับผมที่ขึ้นล่าสุดนะครับ พอดี ไฮโดรโฟนนะของ L20 ฝั่งเรานะ กดแล้วเจอ อยู่ดับ2กล้องนะครับ เห็น อันนี้บายช็อตไปก่อน เข้าดีๆครับผม เพน3ครับ เปลี่ยนเป็น AP เรียบร้อย ออเกเล่ครับผม บายช็อตอีกรอบนึงครับ และ ตรงนี้โหโดนไปแค่ทะลุว่า ยิงไป โดนสวนมาด้วยน่าจะเป็นทองบาสไหม ดูลูกกระสุนไม่ทันนะครับ ข้ามหัวรอดตัวไป ตรงนี้ หยิบชาร์จทีหนึ่งครับ โผล่ขึ้นมาแล้วนะ ไปครับผม ดำน้ำหนีต่อ และ ได้ริบบอน น้ำท่วมมากับอินคาพามาหนึ่งแต่ว่าไม่บอกว่าโดน ระยะสเปซหรือว่าเต็มๆนะ ก็ต้องเป็นเรเดียสแหละ ยิงไปครับที่ยูดาจิด้วยนะ ต่อของยูดาจิมานะ ตรงเนี้ย เท่าที่เห็นเลย ได้น้ำท่วมอีก1ครับ แต่ริบบอนไม่ขึ้นเลยอ่ะ เป็นอะไรที่ เดายาก คือเอาง่ายก็คือมันน่าจะอยู่ระดับ3ก็คือ ไม่ได้อยู่ระดับ Radius Splash นะครับ มันก็เลยขึ้นแค่น้ำท่วม นะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ไม่โดน อยู่บนผิวน้ำนะครับ โผล่ขึ้นมาแล้วครับ ยิงด้วย AP อย่างเงี้ยแหละครับ ต่อมา โอ้ ปั๊บหนึ่ง กด R มาครับ ระยะต่ำกว่า 3 กิโลเมตรเนี่ย ก็สบายแล้วนะ โอ้ ยังไม่โดน กดไฮโดรแล้วก็ตามหาครับผม แต่ว่า L20 เราก็กด ซับนี้เสร็จพอดี ไม่เป็นไร อย่างเดียว ผมก็กะเผื่อไปเลย รอบนี้ต้องมีเต็มๆบ้างอ่ะ ผมไม่ได้เต็มๆ ยิงต่อใส่ครับ โอ้โห กดหัวไปได้ ยังกดหัวไปได้อยู่ ไป
指揮官が見てる限り
ลดความเร็วแล้วเลี้ยวออกซ้ายมือครับผมหลบนะ
ブレッヒャーはね、無敵なんだから。
เรียบร้อย ปิดไป หันมาอีกทีภูเขาบังหน้าเรือแล้ว ต้องจัดตำแหน่งเรือใหม่ครับ และ โคโรโดโดน บินัสโจมตี จมไป ก็ โคโรนาครับผม เรืออิตาลีลำใหม่ที่กำลังจะมานะ มาเช็ค scoreboard อีกรอบครับผม ตอนนี้ฝั่ง เรานะผมเสียเรือพิฆาตไปทั้งหมด 3 ลำ แล้วก็เรือลาดตระเวน 1 ลำ ส่วนฝั่งตรงข้ามครับผมก็เรือ ดำน้ำ เรือพิฆาต นะครับผม กับเรือประจำบาน อย่างละ1 และเรือลาดตระเวน 2 ครับ ตรงนี้ ก็ชัมบาสดีๆเลย ก็ยิงชัมบาสไปแล้ว แต่ด้วย AP นะ อย่างที่เห็นเลยว่าเพน6 over 1 นะ ใช้ได้ครับผม ตามเพิ่มไปครับ และเดินเรือ ขึ้นหน้าไปโอ้โห อันนี้ ไม่ดี เดินไป เดินหน้าเรือหลบหลังภูเขานี้ pen 2 over 1ครับผม อาคิสกิครับผมจมยูกิคาเซะไป ยูจิหน้าเรือเรานะแต่ตอนนี้ไม่อยู่ในระยะ detect ก็สบายๆ ยูจิที่จมไปเมื่อกี้ยิงต่อไว้ครับผมจมเคียสากไปแล้วนะ และตรงนี้ชอมบาส เปิดข้างมาเห็นสวยๆก็ยิงไปเรื่อยๆเลย ถูกตกเป็นเป้าแล้วครับชองบาสเล็งมาแล้วกำลังหันหัวเรือออกด้วยนะ ค่อยๆหันออก AP ช็อตมาผมเลี้ยวออกขวาตาม เรือเราเร็วมากนะนี่ โห <laughs> main gun โหลด boost มาเลยนะ ไปครับผมเปลี่ยนเป็น HE Salvo หนึ่งได้เปลี่ยนเป็น AP ต่อนะ รอบนี้โดนทะลุ2ลูกครับผม รอบนี้ pen 3นะไม่ได้ไฟครับผม อัด AP ไปแล้วเปลี่ยนเป็น HE ต่อรอใน salvo ถัดไปครับ และ หลบหลังภูเขาไปก่อนครับผมเตรียมกดเครื่องบิน pen 3 over 2ครับผม AP ช็อตลูกช็อตนี้ถือว่า หนักจริงๆครับผมใช้ได้ เนบาก้าครับผม เนบาก้าเล่นเครื่องบินมา ส่องดูครับผม กดฮิวไว้ครับและก็กดเครื่องบินเพิ่มระยะยิงไปด้วย HE ช็อตนะซาโวนี้อยากรู้เหมือนกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ AP ส่วนมานะครับ ทองบัสกดฮิวด้วยนี่ ไปครับผม HE เลี้ยวซ้ายครับผม หลบได้หมดครับผมโดนนิดนึงแต่ได้แค่กระดอนไปนะ และก็ ยิงด้วยเมนกันหน้าครับผมซาโวเมื่อกี้ได้4ลูกนะ ทองบาสสวนมาแล้วครับ ยังไม่โดนเราอยู่ยังไม่โดน และเห็นเนบาก้าครับผมกับเคียร์ซากตรงนู้นนะยูเดจิยังไม่เห็น4ลูกครับผม โดนทะลุครับไม่เป็นไร นิดหน่อยทะลุไม่เจ็บครับ โดนไปลูกหนึ่งครับที่ยิงไปและเนบาก้าเล็งเรามาด้วยใช่ไหมนะ เหมือนเล็งมานะ เมงกัน เล็งเรามาครับ เปลี่ยนเป็นAP นะแล้วก็ยิงใส่เนบาก้าไปเพน3 over 2ครับผม ยิงอีกทีนึงครับ pen 1ครับ over อีก1แท่นC กับ D ยิงไปแล้ว แต่ติดภูเขานะ เปลี่ยนเป้าหมายมาที่เคียซากปรับมุมมองลงมาข้างล่างหน่อยนะแล้วยิงไป full salvo AP shot นะ กด hydro ครับ Hovercraft ครับผมจมไปครับผม โคโลโดจมไปนะ Hovercraft ก็ ซาเลียนะครับผม เรือโซเวียตนะ เห็นนะครับเบนแฮมอยู่นู่นนะแต่ยูดาจิยังไม่เห็นยังไม่เห็นยูดาจินะเดบาก้าเอาเครื่องบิน bomb มาทางเรานะ และชองบาสเล็งเรามาด้วยครับ เลี้ยวออกซ้ายหันเปิดข้างให้เต็มๆเลยอ่ะยอมไปและ AP shot ใส่ไปเนบาก้าหันหัวกลับไปโจมตีใส่อาคิสกิ นะครับที่อาคิสกิก็เพิ่งจมเบนแฮมไป แต่วันนี้ได้ pen 2ครับผมเหลืออีก 1,000 เท่านั้น ยิงไปและโดนสวนมา3,600ครับผม นิดหน่อยไม่เป็นไร Engine Boost ถอยหลังครับผม โหได้ทะลุ ซ้ำไปอีกทีนึงครับ ช็อตนี้ต้องโดนนะ โดนแล้วต้อง pen ด้วยนะไม่ก็ over เนบาก้าหลบอยู่หลังภูเขาตรงนี้ครับตามที่เครื่องบิน fighter หลบไปและ pen 1ลูกชองบาสจม เรือสากกำลังเดินเอาหัวเรือชนกับภูเขานะเดี๋ยวก็ต้องเลี้ยวออกซ้ายมือนะครับ และตรงนี้เดินหน้าขึ้นเลย เข้าช่องแคบตรงนี้แหละข้างหน้าเราเลยนะ อยู่ตรงนี้ครับผมที่ผม ชี้เป้าไว้ ส่งไปเฉยๆนะครับ ส่งกลับมาโอเค ที่ส่งไปเนี่ยคือผมจะดูว่า AA ขึ้นอยู่ประมาณไหนนะก็เฉียงๆโอเค แถวๆเดิมครับ ทะลุหมด แย่ครับไม่เป็นไร แก้มือแก้มือและกำลังเดินหน้าหนีครับ เห็นข้างๆก็ยิงเกียร์สากเอา rocket มาโจมตีเราและโดนเต็มๆครับผม 10,000
愛にできないことなんて
กดฮิวกด R เดินหน้าต่อครับผมเดบาก้ากำลังหนีไปข้างหน้า
ない。
L20 ดักอยู่ข้างหน้าพอดีเดะแต่ระยะใกล้เกิน3กิโลนะก็ damage หายไปเต็มๆแน่นอนครับ ตรงนี้เป้ากำลังดีๆยิงเคียร์สากได้เมนกันหน้าท่านหลังค่อยเตรียมพร้อมและยิงตามต่อ เดบาก้ากดเครื่องบินมาเดี๋ยวเราเคลียร์เครื่องบินออกให้นะ L20 จะได้ง่ายๆเคียร์สากยิงใส่อาคิสกิจมไปโอ้โหตรงนี้ ถือว่าดูเดือดมาก ลำเหลือน้อยลำนี้เดือดมากๆครับผมยิงเข้าตรงข้างหลังนะของดาดฟ้าเรือนะ ซึ่งเป็นโรงเก็บเครื่องบินได้ pen ไป3 over 4หามุมดีๆยิงใหม่ในตำแหน่งที่เกาะบางๆ แต่ pen 1 over 1และกระดอนอีก6นะ โดน8ลูกแต่กระดอน6เล็งใหม่ทีเอาสวยๆ pen 3ครับผมกระดอน5 เปลี่ยนเป้ามาที่เคียซาครับผมกำลังเปิดข้างให้เราเลยสวยๆหน่อยครับตรงนี้แจ่มมากๆและตรงนี้ต่อที่ไป โอ้มาตรงนี้ก่อน pen 7 over 1ครับผมที่เคียซากนะเลี้ยวออกขวามือโอ้โห
指揮官への
คือผมไปดูผลงานต่อเมื่อกี้แป๊บเดียวสวนมาเจ็บหนัก
愛の力だよ。
pen 2และจมเคียซากไป เปลี่ยนเป้ามาที่เนบาก้าครับผมเมื่อกี้จมไม่ได้แก้มือครับ ยิงติดภูเขาไหมไม่รู้เมงกันหน้ายิงทะลุ ข้ามไปเลยครับ เล็งใหม่
指揮官への
เคียซากล็อกเก็ตมาตกท้ายเรือเรา
愛の力だよ。
pen 2 over 1ที่เดบาก้าและจมไปครับยูเดจิหายแบบหายไปเลยนะไม่รู้ไปอยู่ไหนไม่เห็นต่อด้วยนะ ก็เก็บ4 ประมาณนี้ครับผม
おいゲンちゃん、Blücher が MVP
ยังไงก็ไลค์แชร์
だよ。
Subscribe ครับผมเพื่อเพิ่มมุมมองกับช่องของเราตอนนี้ต้องไปแล้วเจอกันครับ